ตอนนี้เรามีปลานิลหนึ่งร้อยตัวกับปลาทับทิมห้าสิบตัวครับ
แล้วก็มีอาหารอยู่อีกหนึ่งถุงนะครับ ใหญ่มาก ไปเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยแล้วไป
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็พาเด็กๆมาซื้อปลา ไปปล่อยไว้ในสระนะฮะ โดยมีสองชนิด มีปลานิลกับปลาทับทิม รอดูว่าเราจะไปปล่อยในสระนะครับ อ่า ณ ตอนนี้เราก็เข้าถึง ทาง ชุมชนแล้วนะครับ ไล่ไล่ก็จะอยู่ข้างๆทางเลยข้าวโพดแล้วก็มัน เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเราก็จะไป เข้าสู่ไร่ในสระ จะพาเด็กๆไปปล่อยปลากันนะครับ รอดูกันเลย ตอนนี้เราก็ได้เลี้ยวเข้าสู่ทางดินแล้วนะครับกำลังเข้าไร่นะครับ ดูทางอาจจะขรุขระนิดนึง เป็นหินเป็นหลุม เห็นเนินไร่ตามต้นไม้เยอะแยะเลยนะ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมแย่งกับผมชื่อทรายกับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนะครับ
นาย กับยิ่งกูนะครับ วันนี้พวกผม อืมไปซื้อปลากับอาหารปลามาแล้วนะครับพวกผมมาถึงที่ไร่ของน้านะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวพวกผมจะพาปลาพวกนี้ไปปล่อยที่สระของน้านะครับ ที่ไร่นะครับ ไป
โอเค
ไปรับชมกันเลย
ดูกันไปเลย วันนี้พาเด็กๆมาปล่อยปลากันนะครับ ในไร่จะได้มีปลา เดินกันดีๆนะลูก ระวังเหยียบมันนะ
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงทางแล้วนะครับ ถนนลื่นมากเลยนะครับ ตอนนี้ครับ ข้างหน้าเลยครับ ตอนนี้เรา ก็ขุดบ่อนะครับ บ่อนี้ก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ก็พอจะใช้ได้ครับ ตอนนี้เรามีปลานิลหนึ่งร้อยตัวกับปลาทับทิมห้าสิบตัวครับ
แล้วก็มีอาหารอยู่อีกหนึ่งถุงนะครับ ใหญ่มาก ไปเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยแล้วไปไป อย่าเพิ่งลงทางนี้ มากลัว ดู
ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวมันกันนะเนี่ย
ตอนนี้เราก็แกะถุงแล้วเราจะจับมาเราเอาปล่อยนะครับ
นี่ปลานิล ปลา ปลา นี่ครับจิ้วจิ้ว
ปลานิล ปลาทับทิมนะครับ
เอามา
ปลาทับทิม บ่อนี้มีกบเยอะนะครับ
ปลานิลกับปลาทับทิมนะครับ
ไป
เอาเอามาให้กูด้วยนะ
จิ้ว ไป ปิ้ว
นี่
ยากมาก
เยอะมากนะครับแล้วก็จับยากมากเลยนะครับ
จะทักทิมเอาปลาทับทิมให้ ไป ไป
นี่ครับตัวยังเล็กอยู่นะครับ
ปลานิล เอา พี่พลอยเอาให้ ทำด้วยสิ ไป
ปลานิล เฮ้ยตรงนี้ยังเล็กอยู่นะตรงนี้
ก็เล็กทุกตัวนั่นแหละ ไอ้ น่าไม่ทำแล้ว
ถ้าปลามันตัวใหญ่
ตอนนี้เราก็จะปล่อยถุงให้ปลาออกไปให้หมดเลยนะครับ ไปเออยังเหลืออีกปลา หมดหรือยังหมดแล้ว
หมดแล้วครับเย้
นะครับ ปลาน่าจะไปสู่อิสระได้แล้วนะมั้ง ตอนนี้ตอนนี้เราก็จะแกะถุงเอาอาหารปลา โยนให้ปลากินนะครับ แกะแกะแกะไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ อืมได้ละดู ดูอันเล็กๆโยน ปลามากินสิ ปลาไม่ค่อยหิวมั้ง ดูปลากิน
เหมือนปลาจะไปที่ลึกๆแล้วครับ เห็นแต่กบครับไม่เห็นปลาเลย นี่เราไม่เจอปลาเลย
ตอนนี้เราก็ให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะครับ ผมคิดว่าเราให้อาหารปลาเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ปลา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  เราที่นี่